เอาละครับวันนี้เราจะพากันไปเที่ยวที่เกาะ
เกาะปราบครับ
เราใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับ
ประมาณสามสิบนาที
อ๋อหรือว่า
หมาย
สามสิบนาทีนะครับถึงเกาะปราบใช่ไหมฮะ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ หมู่บ้านปากกระแดดนะครับ วันนี้ก็มีสมาชิกนะครับ ครูก้อยนะครับนี่ครูโป้งเอ้ยไม่ใช่นะ ครับผมครูแนนนะครับแล้วก็เสื้อแดงก็สมคิดนะครับแล้วก็ คน ขับเรือก็เป็นเชฟจอนนี่เหมือนเดิมนะครับ
เจ้าเก่าเจ้าเก่าเจ้าเดิม
ส่วนอีกคนก็กำนันแมนนะครับวันนี้เราจะพาไปเที่ยวเกาะปราบนะฮะ เดี๋ยวจะดูบรรยากาศ โดยรวมรอบๆไปนะฮะ
ถ้าหากไม่รักนะก็ไม่พามา ถ้าหากไม่ชอบนะก็ไม่พามา ถ้าไม่ถูกใจนะก็ไม่พามาเธอละไม่ต้องกลัวว่าเสียเวลารับรองได้มาเธอจะติดใจ ถ้าหากไม่รักนะไม่พามาดู
ส่วนด้านหน้านะครับจะเป็นเกาะปราบนะครับก็คือเป็นเป้าหมายของการเดินทางวันนี้นะครับ เกาะปราบนะครับเพื่อนๆ
จะพาคนดีนะมาเที่ยวปักใต้ ปักใต้บ้านเรา มีทะเลมีภูเขา และมีต้นพร้าวข้างๆหาดทราย จะพาคนดีนะมาแลปักใต้ ปักใต้บ้านเรา รับรองมาแล้วเธอจะไม่เศร้า มาเที่ยวบ้านเราเธอไว้ใจได้ จะพาเราไปเลนั่งลุงโนราดำน้ำดูปลาในเลปะการังสวย จะพาเราไปกินข้าวแกงเครื่องแรงที่ทำให้เธอหน้าแดงแล้วพิมพ์คำอีแรงอีแรงให้เธอได้รู้ถ้าหากไม่รักนะก็ไม่พามา ถ้าหากไม่ชอบนะก็ไม่พามา ถ้าไม่ถูกใจนะก็ไม่พามาเธอละไม่ต้องกลัวว่าเสียเวลารับรองได้มาเธอจะติดใจ ถ้าหากไม่รักนะไม่พามาดู ถ้าหากไม่ชอบนะไม่พามาดู ถ้าไม่รักจริงนะไม่พามาดูก็เพราะว่ารักและชอบเธอจังหูเลยอยากให้เธอมาอยู่ปักใต้ อยากพาคนดีละมาอยู่ปักใต้ ปักใต้บ้าน
แถวนี้มีตกเบ็ดด้วยนะครับเพื่อนๆแถวนี้ปลาอะไรครับนี่เขาตกปลาอะไรครับ
ปลาข้างปลาหรือปลากระพงแดง
อ๋อแถวนี้นี่มีปลากระพงแดงนะครับ แล้วก็ปลาอะไรนะ
ปลากระเบนอะไรก็มี
อ๋อมีปลากระเบนด้วยนะครับมีแล้วก็มีปลากระพงแดงนะครับนี่กำลังวางเบ็ดกันเลยฮะ นี่บรรยากาศโดยรวมของเกาะปาบนะครับเรามาถึงแล้วนะครับ
ท่าเรืออยู่นู่นครับที่
เคยมาเปล่าครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนั่งเฉยๆครับ
เออ เออนี่พามาเพื่อสิ่งนี้ครับ
เกาะปราบครับเกาะปราบ
เกาะปราบนะครับ
ไม่ไม่ต้องยั่งอ่ะปล่อยไปเลย
เราก็มาถึงแล้วฮะเราจะพักกันที่นี้ประมาณสองเดือนนะเอ้ยไม่ใช่นะฮะ สองชั่วโมงนะครับ สองเดือนเสบียงไม่มีฮะ
ไม่เอาอ่ะเจ้าเนี่ย นี่
สวัสดีครับ
ไปไหว้พระตาบาปหน่อย
นี่คือบรรยากาศของเกาะปราบนะครับมีสะพานด้วยฮะสะพานยาวไปนะครับ
มาสักการะพ่อตาปราบครับ
ก็วันนี้ครับด้วยมีทีมงานนี่ฮะต้องขอบคุณสมคิดนะครับแล้วก็ เน่งครับหรือว่าเชฟจอนนี่เราแล้วก็ท่านกำนันแมนนะฮะ บรรยากาศของเกาะปราบส่วนมากเขาจะให้คนทั่วไปเข้ามาไหมหรือว่ายังไง
ก็ให้แต่ว่า
ให้นะฮะ
ขึ้นมาจะทำอะไรก็ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่
อ๋อ คือนอนพักค้างได้ไหมที่เนี้ย
ต้องถามเจ้าหน้าที่ครับ
อ๋อเรายังไม่รู้ใช่ไหม
ได้เดี๋ยวลองตรงนี้กับเจ้าหน้าที่ดู
อ่าได้ครับ
ไม่เจ้าหน้าที่
คือตำตำนานของเกาะปราบที่นี่มีอะไรบ้างฮะพอเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังไหมตำนานของเกาะปราบ พอทราบไหมฮะ
ที่คุณของคุณแก่เขาเล่ากันมาก็ หลายอย่าง
ครับผม
มีถ้ำใต้น้ำด้วยนะ
ถ้ำใต้น้ำนะครับ
ได้ยินอยู่
โอเคไปเราเดินไปเรื่อยๆฮะ
โอเค
นี่ครับที่ทำการเกาะปราบนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปกันต่อนะฮะ นี่ครับ ประภาคารเกาะปราบนะครับเพื่อนๆมาถึงสถานที่นี่ฮะ เราต้องมากราบไหว้กันนะครับ นี่ครับพ่อตาเกาะปราบนะครับ คือใครมาเนี่ยต้องมาไหว้ณที่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้สมคิดนำทางนะครับ พอทราบตำนานไหมที่นี้
ตำนานเล่าขานกันมานาน
อ่ามีเกาะปราบเนี่ย
ได้ยินน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เขาจะมีสมุดบันทึกอะไรไว้อยู่
อ๋อข้างบนใช่ไหม
ข้างล่างครับเจ้าหน้าที่อยู่ข้างล่าง
อ๋อ
ส่วนตำนานนี่ไม่ทราบเลยเพราะ เกิดมาก็มีแล้ว
อ๋อ มีทางขึ้นเกาะปราบนะครับ
แต่ที่รู้ทราบทราบคือ ลมพายุจะเข้าไม่ถึงหมู่บ้านปากกระแดะ
อ๋อเส้นทาง จุดชมวิวธรรมชาติของเกาะปราบนะครับ ใครฟิตไม่ฟิตนี่ฟังเสียงหายใจรู้นะครับ ก็ใกล้ถึงนะครับ
ขาแข็งครับ
ขาแข็งครับ
ขาเริ่มแข็ง
โอ้โหนี่เส้นทางขั้นหน้านะ ไม่ สายธรรมชาติล้วนๆครับ พอดีไม่ใส่รองเท้ามาด้วย ก็ตอนนี้เรา ได้มาถึงจุด สูงสุดของเกาะปราบแล้วนะครับเพื่อนๆก็ดูบรรยากาศนะฮะ ว่า สวยงามไม่แพ้เกาะไหนนะฮะ
คน ให้แทนเธอคนเดียวไม่มีทาง จะดีสักเท่าไร ฉันไม่เอาสักอย่าง ต้องมีเธอคนเดียวทั้งหัวใจ จะเป็นจะตายก็ไม่สำคัญ แค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ ก็ใจมันยิ่งยอมมันยิ่งอยากจะรักเธอ ไม่เห็นต้องพูดอะไรให้มันมากมายไม่ต้องมี
ตรงนั้นจะมีเรือพายมาอยู่ฮะประมาณสี่ลำนะครับตรงนี้ ตรงนี้จะมีเรือพายมานะฮะ สี่ลำได้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าลำนะครับ เรือของเอ่อชาวบ้านมาหาปลานะครับห้าลำได้นะครับ ครับก็ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะครับผม อ่า
ไกล
ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างนะครับรอบหน้านะครับก็ขออนุญาตเขาแล้วนะอ่ะขออนุญาตเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ
ไกลแสนไกล เกินตา เพียงสายลมผ่าน
เขาก็
ก็ฟ้าจะเปลี่ยนสี
สามารถให้นอนกลางเต็นท์ได้นะครับ
ไป
นะฮะ เดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับก็จะทำ
จากหยดน้ำ
คอนเทนต์ กลาง คือกางเต็นท์นอน
เป็นฝนพรำโปรยปราย
ใน เกาะปราบนะครับ
คือฤดูกาล โลกนี้ยังคงหมุนไป ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน และบางทีเราอาจเรียนรู้คุณค่าไอแดด เมื่อฝนมา โอ้ ที่ยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหด
ก็ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับนะครับออกจากเกาะปราบนะครับเพื่อนๆ โอกาสหน้าค่อยมาใหม่นะครับ
จะพาคนดีนะมาเที่ยวปักใต้ ปักใต้บ้านเรา มีทะเลมีภูเขา และมีต้นพร้าวข้างๆหาดทราย จะพาคนดีนะมาแลปักใต้ ปักใต้บ้านเรา รับรองมาแล้วเธอจะไม่เศร้า มาเที่ยวบ้านเราเธอไว้ใจได้ จะพาเราไปเลนั่งลุงโนราดำน้ำดูปลาในเลปะการังสวย จะพาเราไปกินข้าวแกงเครื่องแรงที่ทำให้เธอหน้าแดงแล้วพี่มีคำอีแรงอีแรงให้เธอได้รู้ถ้าหากไม่รักนะเขาไม่พามา ถ้าหากไม่ชอบนะเขาไม่พามา ถ้าไม่ถูกใจนะเขาไม่พามาเธอละไม่ต้องกลัวว่าเสียเวลารับรองได้มาเธอจะติดใจ ถ้าหากไม่รักนะไม่พามาดู ถ้าหากไม่ชอบนะไม่พามาดู ถ้าไม่รักจริงนะไม่พามาดูก็เพราะว่ารักและชอบเธอจังหู้เลยอยากให้เธอมาอยู่ปักใต้ อยากพาคนดีละมาอยู่ปักใต้ ปักใต้บ้านเรา ใกล้ทะเลใกล้ภูเขา สร้างครอบครัวเราอยู่ที่ปักใต้ จะพาเราไปเลนั่งลุงโนราดำน้ำดูปลาในเลปะการังสวย จะพาเราไปกินข้าวแกงเครื่องแรงที่ทำให้เธอหน้าแดงแล้วพี่มีคำอีแรงอีแรงให้เธอได้รู้ถ้าหากไม่รักนะเขาไม่พามา ถ้าหากไม่ชอบนะเขาไม่พามา